สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนว้าวคุณแม่ลูกหนึ่งเปิดตัวรักครั้งใหม่หย่อนภาพคู่หนุ่มสายฝองานดีเวอร์ก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเมื่อนางงามคนดังอย่างเมญ่านนทวันทัศน์มิสไทยแลนด์เวิลด์ สองพันสิบสี่ เธอได้ออกมาโพสต์ภาพคู่เปิดตัวแฟนหนุ่มสายฝอพร้อมระบุแคปชั่นว่า Your love and support have changed the way I see the world and how life means to me ล่าสุด สิบแปด กรกฎาคมเมญ่าได้ออกมาโพสต์ภาพคู่สุดหวานผ่านอินสตาแกรมอีกครั้งพร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า Feel like home with extra love by nature hashtag throwback ตากล้องจำเป็นนอกจากจะดูแลลูกค้าแล้วยังแวะมาถ่ายรูปให้ด้วยรูปสวยเหมือนเดิมหลังจากนั้นต่างมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์อิโมจิรูปหัวใจกันอย่างมากมายทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับความรักครั้งนี้ของสาวเมญ่าด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ